สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ร้านค้านะครับ อยู่กับเด็ก วันนี้จะพาไปดูของหายากชิ้นหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเคยเจอกันไหม นี่ครับ หายากมาก หนึ่งในล้านเลยนะครับ เป็นสไปรท์นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ สไปรท์เลมอนโซดา ไม่มีน้ำตาล ที่ว่าหายากเพราะว่ามันมาจากโรงงานเลยนะครับ แบบนี้ มีฉลากสองชิ้นนะครับ ประกบกันมาแบบนี้ เป๋ๆหน่อยหนึ่ง กาวยังติดอยู่นะครับ อันนี้จากโรงงานเลยนะครับ ฉลากมีสองชิ้นซ้อนกันอยู่ ห้อยเป๋อยู่อย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ตลกดี ผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ถ้าของเป๊ปซี่บางทีก็จะเหว่งๆขาดๆ เพราะว่ามันแพ็คกันแน่น เวลาดึงออกบางทีก็ฉีกก็ขาด แต่อันนี้ซ้อนสองมาเลยครับ <laughs> ตลกดี ขวดละ 13 บาท จะเจอค่าไฟแพงบางร้านอาจจะขาย 14 บาท ก็อย่าว่าเขานะครับ จะเจออีกไหมคราวหน้า